หากมีใครปรารภว่าอยากจะถวายทาน ถวายสังฆทาน ปัจจัยไทยธรรมกับคณะสงฆ์หนึ่งล้านรูปไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน เป็นเรื่องที่เป็นได้แล้วก็เป็นไปจริงแล้วอาราธนาคณะสงฆ์ทั่วโลกมาร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom เป็นการถวายมหาสังฆทาน ปัจจัยธรรมแก่คณะสงฆ์ทั้งภายในและต่างประเทศ ปัจจุบันทั่วโลกประเทศที่มีประชากรส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนาเป็นหลักมีไม่เกินสิบประเทศในสิบประเทศนี้ที่มีพระภิกษุมากกว่าแสนรูปขึ้นไปมีไม่เกินสามประเทศเพราะนั้นการเกิดเป็นชาวพุทธในประเทศไทยถือว่าเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐเพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าองค์ประกอบที่ทำให้การทำทานนั้นมีผลมากมีสามประการคือหนึ่งมีศรัทธาปลื้มใจทั้งก่อนทำขณะทำและหลังจากที่ทำทานไปแล้วสองคือวัตถุทานได้มาด้วยความสะอาดบริสุทธิ์โดยชอบธรรมและสามคือเนื้อนาบุญเรานั้นโชคดีที่ประเทศไทยมีพระภิกษุมากกว่าหนึ่งแสนรูปในอดีตเราได้เคยร่วมกันบำเพ็ญมหาสังฆทานมาหลายครั้งแล้วเช่นตักบาตร หนึ่งหมื่น รูป สองหมื่น รูป สามหมื่น รูปหรือเป็นแสนรูปที่วัดพระธรรมกายและก็มีการถวายสังฆทานประจำปีตลอดต่อเนื่องมาหลายปีในสภาวะที่บ้านเมืองมีปกติสุขอยู่จนกระทั่งมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสซึ่งมีผลกระทบทั้งประชาชนทั่วไปและคณะสงฆ์ที่อยู่ตามวัดวาอารามต่างๆทั่วประเทศกิจกรรมงานบุญถวายมหาสังฆทานกับคณะสงฆ์เยอะๆดังกล่าวก็ต้องเลื่อนไปในภัยที่เกิดขึ้นก็มีโอกาสได้มีการอาราธนาคณะสงฆ์ทั่วโลกมาร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom คณะสงฆ์ที่มาเจริญพระพุทธมนต์ในประเทศไทยมีทุกจังหวัดทั่วประเทศส่วนในต่างประเทศมีอย่างน้อยหกประเทศคือหนึ่งประเทศบังกลาเทศสองศรีลังกาสามประเทศเมียนมาสี่ประเทศกัมพูชาห้าสปป.ลาวและหกประเทศเวียดนามถ้าพิจารณาดีๆเรากลับมีโอกาสได้สั่งสมบุญถวายมหาสังฆทานมากกว่าในยามปกติอีกเพราะว่างานบุญของเราเนี่ยมีกันตลอดทั้งปีทุกเดือนบางวันก็เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเริ่มตั้งแต่วันมาฆบูชาเดือนกุมภาพันธ์วันวิสาขบูชาเดือนพฤษภาคมและวันอาสาฬบูชาเดือนกรกฎาคมบางวันก็เป็นวันสำคัญของมหาปูชนียาจารย์เช่นวันที่ยี่สิบสองเมษายนวันคุ้มครองโลกวันอาทิตย์ต้นเดือนสิงหาคมเป็นวันมุทิตาสการะเปลี่ยนธรรมเก้าประโยควันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมเป็นวันธรรมชัยกันยายนขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเป็นวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายเดือนตุลาคมตรงกับวันคล้ายวันเกิดของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเดือนพฤศจิกายนเป็นวันทอดกฐินวันอาทิตย์ต้นเดือนธันวาคมพิธีมอบกองทุนต้นสมบัติจักรพรรดิเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกวันสำคัญเหล่านี้มีตลอดทุกเดือนถ้าคิดง่ายๆนะเดือนหนึ่งมีการรวมคณะสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์ออนไลน์ หนึ่งหมื่น รูปปีหนึ่งก็ หนึ่งแสนสองหมื่น รูปแล้วเพราะฉะนั้นการมาถวายมหาสังฆทานไว้ปัจจัยธรรมแก่คณะสงฆ์ที่มาเจริญพระพุทธมนต์ในครั้งนี้เป็นการถวายปัจจัยธรรมแก่คณะสงฆ์ทั้งภายในและต่างประเทศ สังฆทานนั้นเป็นประธานของบุญในครั้งพุทธกาลมีเรื่องเล่าว่ามีอุบาสิกาผู้มีศรัทธาอยู่สองท่านนางภัททานั้นเป็นพี่สาวได้สั่งสมบุญอย่างต่อเนื่องแต่ว่าถวายทานกับพระภิกษุผู้คุ้นเคยที่เรียกว่าปาติบุคลทานส่วนน้องสาวคือนางสุภัททาได้พระเรวตเถระเป็นกัลยาณมิตรแนะนำให้ถวายสังฆทานเพราะว่าจะได้อานิสงส์มากกว่านางสุภัททาก็ถวายสังฆทานตามที่พระเรวตะแนะนำหลังจากสิ้นอายุขัยแล้วพี่สาวไปเกิดเป็นเทพธิดาบนสวรรค์ชั้นสองดาวดึงส์ส่วนน้องสาวไปเกิดเป็นเทพธิดาบนสวรรค์ชั้นห้านิมมานรดีเทพธิดาน้องสาวได้ลงมาเยี่ยมเทพธิดาพี่สาวและก็ได้เล่าให้ฟังว่าที่ตัวเองได้มาเป็นเทพธิดาบนสวรรค์ชั้นนิมมานรดีก็ตัวเองได้ทำทานแบบถวายมหาสังฆทานจึงได้มีอานิสงส์ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นห้าคือนิมมานรดีเพราะฉะนั้นขอเชิญทุกท่านมาร่วมเอาบุญในโอกาสที่ศรัทธาไทยธรรมและเนื้อบุญยังพร้อมอยู่ก็จะเป็นบุญใหญ่ติดตัวเราไปในวันที่เราละจากโลกเมื่อเรานึกถึงบุญที่เราได้ถวายปัจจัยไทยธรรมเป็นมหาสังฆทานกับคณะสงฆ์แสนรูปหรือหลายล้านรูปก็จะมีความปลื้มปิติอิ่มอกอิ่มใจนับประมาณไม่ได้เพราะเป็นบุญที่ไม่ใช่บุคคลทั่วไปใครๆก็จะทำได้จะต้องมีองค์ประกอบดังกล่าวคือศรัทธาไทยธรรมและเนื้อนาบุญขออนุโมทนา